เอาแล้วพร้อมแล้วไปแล้ว 17ไม่มีต่อขึ้นไปด้านบนนะครับมายังไงใส่แบบนั้นนะครับ นี่ครับ17โอ้เดี๋ยวไอ้เสื้อฟ้าเขียวเนี่ยไอ้คันสุดท้ายเดี๋ยวก็ดูท่อ แล้วครูสภาก็มา มึงให้ชัดเจนหน่อยดิมึงอย่าบอกว่ามึงตีเองนะ เดี๋ยวกูดูก่อน เออ นี่เฮ้ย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  เดี๋ยวอย่าเพิ่งย้อนสอนนะครับเอาสายนอกนะครับเพราะว่ารถเขาจะปล่อย เดี๋ยวอันตรายเดี๋ยวสวนกันเอาแล้วพร้อมแล้วไปแล้ว เพิ่มขึ้นไปแล้วสลับ17ลายใส่ก็อีรอบสนามเท่านั้น เอาแล้วปื้มยังมาเหมือนเดิมครับ นี่แหละแผงคอชั้นเดียวหมายความว่าไม่มีต่อขึ้นไปด้านบนนะครับมายังไงใส่แบบนั้นนะครับ นี่ครับ17
บังลมมารับรางวัลเลยครับมา1 2 3เมื่อกี้ครับใครบังลมมาเลยมาแค่ไหนผมปล่อยแค่นั้นครับมา บังลมเมื่อกี้เข้ามาเลยบังลมทั่วไปมาเลยมา
โอ้โห คุณรุสภากูก็มา โอ้ย ท่ออะไรกูไอ้เสื้อเขียวๆอ่ะ มึงอย่าบอกนะมึงตีท่อเอง โอ้โห เดี๋ยวไอ้เสื้อฟ้าเขียวๆเนี่ยไอ้คันสุดท้ายเดี๋ยวก็ดูท่อมันนี้ ครูสภาเข้ามา เดี๋ยวกูดูให้ชัดเจนหน่อยดิมึงอย่าบอกว่ามึงตีเองนะ เดี๋ยวกูดูก่อน ว่าแล้ว มึงไปเก็บจากร้านขายของเก่ามา <laughs> กูว่าใช่ว่ะ อีกสองรอบสนาม คุณสภาเอาแสงอีกแล้วมึงอย่าเบียดกันสิ โน่นน่ะกัดกันอยู่ตรงโน้นน่ะสองคันล้มทั้งคู่อยู่นั่นน่ะ กูอุตส่าห์ไม่น่าไปทักมันเลย เอา มาแล้วอันดับที่หนึ่งครับ17มาแล้ว63มาแล้ว DID มาแล้ว123มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วนี่ นี่เฮ้ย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 กูบอกแล้วมึงให้ซื้อท่อสูตร มึงไปซื้อท่ออะไรมาก็แบบนี้แหละ โช้คมันไม่เด้งเอาเลยนี่เฮ้ย มันไม่ดูดด้วยแม่งเด้งอย่างเดียวอ่ะ เอาเป็นไงแน่ไหมกูขอสู้ของมึงด้วยสู้ของมึงด้วยเป็นไงเป็นไงเนี่ยเป็นไง แน่จริงมึงเบิ้ลแข่งกูไหม
เจ้าบอลที่หน้าเวทีด้วยครับ
อันดับที่1 17มาแล้วครับ ตามมาด้วย63ครับ ตามมาด้วย DID เข้าไปแล้ว3คันครับ26ไหม26แล้วก็72ถ้าจะใช่26 72 เฮ้ยมึงอย่าไปตีไอ้เสื้อน้ำเงินปล่อยแม่งไปอีกรอบ <laughs> กูอยากจะดูมันเท่ดีว่ะ ไอ้ที่สองไม่เอาที่สองแม่งร้ายนะ มันร้าย ไอ้หนุ่มเก็บลำไยที่หายวันนี้ใครไปเก็บลำไย ดูมาขี่รถ มันใช้ได้ด้วยขี่ดีด้วยเอาก็มันดิเอาก็มันดิเฮ้ยอย่าโดดอย่าโดดเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก อย่าหักเดี๋ยวหักอย่าโดดอย่าโดดขอร้องกูขอร้อง เอาละเอาละมึงไปออกนอกโดนแล้วเข้าในหมอบไปเลยไอ้บังลมเร็วบังลมเหยียบขยับโอ้โห ล้มอีกแล้วพี่ผมล้มอีกแล้วใครเห็นบ้างไม่มีใครเห็นกูยกต่อกูขี่ต่อนี่ ถ้าท่านไม่เห็นเดี๋ยวผมล้มช้าๆให้ดูอีกทีหนึ่ง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของบังลมซุปเปอร์คัพมือใหม่เปิดหมวกครับ บังลม ระวังด้วยนะ ดูโฮยช็อตให้ด้วย นี่แหละอันดับหนึ่ง 2-2ครับโฮยช็อตด้วย
โอ้โห
บูเสียไปแล้ว
เอาชิบหายแล้ว
โอ้โห มันไล่แล้วได้โฮยช็อตจะเลิกเลย ผู้ ไปแล้ว เปิดขึ้นมาแล้ว กูไปอกหักที่ไหนวะ17ปืนมาแล้ว DAD ยังเหมือนเดิมครับ ไอ้โป๊ก199ดิวดิวไอ้ดิว เอาผ้าใบมา โอ้โห แหมโชกกลับด้วย อ้าว ไอ้เติ้ลเอาเติ้ล รถอะไรเวฟ แน่ใจนะเวฟ